วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวเกาะแมวน่ารักอะทุกคนดูแมวเต็มสถานีเลย เดินไปทางไหนก็เจอแมวนะ
ね。
โอ้ยดูราเมงของมิจิแบบ
อร่อยมาก
เนื้อสดมากอะเด้งเลยอะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวเกาะแมวอยู่ที่ Fukuoka นี่แหละไปขึ้นรถไฟเถอะ
ซ้าย
เขาจะขึ้นตามได้ไหมเนี่ยรีวิวเนี้ย วันนี้แผนของเราก็คือเดี๋ยวเราจะไปเกาะแมวกันนะคะการเดินทางจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะเรานั่งรถไฟจากสถานี Fukuoka ฟุกุไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ฮากาตะ
ฮากาตะ <laughs> เปิดมาก็ผิดเลยว่ะนั่งรถไฟจากสถานีฮากาตะมาลงที่สถานีที่มีชื่อว่า
復興大前。
ฟุโคไดไมนั่นเองนะคะอันนี้คือสถานีรถไฟเป็นสถานีรถไฟเล็กๆทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาต่อรถบัสขึ้นรถบัสหมายเลขหนึ่ง
นั่นนะครับ
ขึ้นรถบัสหมายเลขหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อเรืออีกทีไหนบอกง่ายไงต่อไหลต่อจังวะ <laughs> อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแกไป ดูจะไปเกาะแมวยังไม่ถึงเลยอะแต่แมวมาต้อนรับตั้งแต่ตรงนี้เลยจ้า
ยังไม่
คือง่ายมากอะนั่งบัสมาทุกคนเนี่ยมาลงอันนี้จะเป็นท่าเรือใช่ไหม
ท่าเรือครับ
เป็นท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะแมวของจริงต้องมี ประธานมารอรับ น่ารักอะทุกคนดูแมวเต็มสถานีเลยขึ้นมานอนละ ระหว่างนั่งรอเรือไปเกาะแมว แมวก็มานั่งด้วย น่ารักมากแล้วแบบ น้องชินกับคนมากทุกคน <laughs> อ้วนตุ๊บเลย
อ้วนแน่นอน
อ้วนตุ๊บเลยสบายสบาย ตอนนี้เรามาถึงเกาะแมวเป็นที่เรียบร้อยนะคะจริงๆเกาะนี้นี่เขามีชื่อว่าเกาะ
ของแมว
อะไรไม่ใช่
ไอ้โนชิมะ
เกาะไอโนะนั่นเองก็คือหลังจากที่นั่งรถไฟมาต่อรถบัสแล้วเราก็จะต้องมาต่อเรือเฟอร์รี่นะ
นี่
ประมาณ20นาทีเองก็ถึงแล้วส่วนค่า ticket นะคะ480เยนก็ประมาณ120บาทก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่แบบไม่ยากเลยนะ
นี่
ง่ายๆเพียงอาจจะแบบต่อนิดต่อหน่อยแต่ว่าพอมาถึงได้ก็คือแบบแมวเยอะมากเลย
แมวแมว
อันนี้นี่คือนางกวักนะดูทรงแล้วอันนี้คือนางกวักไม่น่าจะเหมือนแมว
หิวแล้วไป
แต่ก่อนจะไปเที่ยวหาของกินก่อน
ยัง
หิวมากแต่แมวเยอะมากเลยเนาะ
เนี่ยน่ารักจัง
อุ้ยเต็มหมดเลยอะ
ใช่
โอ้ทุกคนดูแมว เต็มเกาะเลยนะคะคือแบบเดินไปตรงไหนก็เจอแต่แมวดูดิ น่ารักมาก แล้วน้องไม่กลัวคนเลยนะมิจิ
ねไม่กลัวคง
เออ ไม่กลัวกิ๊กเหรอวะ
น่าจะกลัวกิ๊กนะ
แล้วจะเคย
ไม่ใช่กลัว
แกนี่ บรรยากาศดีมาก หาของกินก่อนไหมเจ๊ปะ
เดี๋ยว
ทุกคนตรงนั้นเป็นท่าเรือ เดินมาด้านขวาแป๊บเดียวเจอเนี่ย อ๋อเป็นร้านอาหารอุ้ยดีอ่ะ กินที่นี่แหละ
ね
อันนี้เมนูแนะนำแล้วก็เมนูแนะนำมาหนึ่ง แล้วก็เอาอย่างอื่นมาหนึ่ง ไป ตอนนี้อะไรก็ได้หิวอ่ะ
เก่ง น่ากินมาก
อันนี้เป็นราเมงแบบซีฟู้ดมากเลยนะ มี
ね
ทั้งปลาหมึกทั้งหอยทั้งกุ้งเครื่องแน่นอ่ะ อันนี้เป็นเซตของกิ๊ก อันนี้เป็นเซตแนะนำใช่ปะ
そうแนะนำสุด
ด้วยความที่เป็นเกาะทุกคน ปลาอะไรพวกนี้เขาก็จะเยอะเนอะซีฟู้ดเขาจะเยอะนะ
เนี่ยชื่อคือเยอะนะครับ
ไปชิมดีกว่าโอ้ยดูราเมงของมิจิแบบ
หอมมาก
น่ากินมาก ดูเลยเส้นแบบโอ้โหเครื่อง
สุดยอด กินซุปก่อน
ชิมซุปก่อนเลย เป็นไง
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากอุ้ยปลาหมึกเครื่องแน่นมากเลย
เครื่องแน่นมากผักเยอะซีฟู้ดเยอะ แล้วก็เส้น
เป็นไงครับ ว่ามา
อร่อยมากดีมาก
กินเลย
จ้ารสชาติซุปเข้มข้นนะคะ
ในของกิ๊กนะคะ จะเป็นเซตซาชิมินะคะ เขาจะมีแบบปลาหลากหลายมากอ๋อ ใบไม้มาด้วยแหละ โอ้ปลาสดมากอะเนื้อแบบยังกรึบอะยังมีความแบบเด้งเลยอะแล้วข้าวจะแบบเป็นข้าวเหมือนข้าวอบนะคะ เหมือนมีปลา มีพวกแบบหอยอะไรในนี้ด้วย อร่อยมาก เป็นข้าวอบ มีรสชาติแบบเค็มๆแล้ว มีปลา มีแบบ เครื่องแน่นมากอร่อยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ แล้วหนึ่งเซตนะคะ มีแบบของหลากหลายนะ ซาชิมิ ข้าว ของทอด ซุป โอ้ย
จริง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 
ราเมงมิจิจ้ะ โอ้ย
ชิมซุปด้วยซุปอร่อยมาก
อร่อยมาก คืออาหารร้านเนี้ยอร่อยขนาดที่ว่า คือถ้ามาเที่ยว Fukuoka เราสามารถที่จะนั่งรถไฟนั่งบัสนั่งเรือเพื่อที่จะมากินร้านนี้ได้อะ
อืม
รสชาติดี
รสชาติดีมากอร่อย
เออ คือแบบ คือกินข้าวอย่างเดียวก็คือได้เลยอะแล้วคือเครื่องก็สั่งข้าวเปล่ามาอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> ค่อยมากิน
ดีกว่า
กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนอร่อยมา
อร่อยมาก
ก ร้านนี้คือแบบ
เนี่ย
อร่อยจริงๆอร่อยจนเมื่อกี้แบบคิดว่าเอาอีกชุดดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนี้แบบ
อร่อยจัง
กางเกงแบบตึงแล้วเนี่ย โอ้โหไปเดี๋ยวต่อไปเราก็เดินเที่ยวจริงๆในเกาะนี้นะคะหรือว่าเกาะแมวเนี่ยนะก็จะเดินเที่ยวก็ได้เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยจริงๆเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็จะมีคนอยู่เนี่ยประมาณ
200 กล่อง
200 คนนะณปัจจุบันนะแล้วก็มีแมวอยู่ประมาณ200กว่าตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ พอๆกันครับ
เป็นเกาะที่มีประชากรแล้วก็ประชากรแมวเนี่ยพอๆกันนั่นเองนะคะโอ้โห นี่คือเกาะแมวของจริงเลยนะไปเดินหาแมวกันดีกว่า
นี่ อะยัง
เล่นกับแมวไหมจิ <laughs> น่ารักเนาะ น่ารักมากอะ
เน่น่ารักจัง
แต่เหมือนจะรำคาญไหมจิเหรอเนี่ย
<laughs>
ไปละ
ไป
รำคาญยังเลยตัวนี้สีสวยมากมิจิเป็นสีแบบน้ำตาลแดงๆอะแต่คือน้องไม่ตื่นเลยอะ
เน่ น่ารักจัง
<laughs>
มาหาแล้วโอ้ย
เดินมาหาเลยอุ้ยน่ารักว่ะ
น่ารัก น่ารัก
<laughs>
โอ้โห น่ารัก
ทาสแมวตาย
ตาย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 
ทาสแมวตายอย่างเงี้ย
แมวมาหามิจินะ
โอ้โห
โอ้ย น่ารักจัง สบายสบายสบาย
น่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมากนั่นแต่แมวมาเองนะ
แมวเดินมาหามิจิเอง
ใช่ ดีใจจัง
ดีใจไง
ดีใจ
โอ้โหแมวเยอะมากจริงๆทุกคนคือเดินไปที่ไหนก็คือจะเจอแต่แมวเนี่ย แต่ก็ประมาณ ตอนนี้แมวครึ่งเกาะก็คือนอนอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
นอนเสียสบาย
โคตรชิลเลยดูดิอะนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย น้องไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกตื่นเลยสักอย่าง เดินมาเจอตรงนี้แกน่ารักไหมทุกคนเดินไปตรงไหนก็เจอแมวนะ
นี่
นอนเลย
นี่ย
<laughs> เดินไปหามิจิอีกแล้ว
โอ้
ทุกคนดูนี่คือแบบแมวเยอะมากนะคะแล้วน้องคือแบบ
โอ้
ไม่กลัวเลยอะชินกับคนมาก
ไม่ใช่ไม่กลัว
เอ้ยเอากลับบ้านหน่อยอยากไปด้วยแล้ว
อะไร
อุ้ย
คุณด้วย
<laughs> อุ้ยขึ้นไปนอนเลยอะ ทุกคนดูแมวขึ้นไปบนตักมิจินี่ขึ้นไปนอนนี่
คุณเอ็นนะ
ขึ้นมาเองนะไม่ได้อุ้มมานะอันเนี้ย
แล้วก็
ดู
สบาย ชิลนะ
อยู่เอง ลองปล่อยตรงนี้เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกคอยดูดิ <laughs> ปล่อยลงเหนือขึ้นอีกชอบอ่ะชอบให้อยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ย จบอยู่กับคน
เออ ชอบอยู่กับคนอ่ะขี้อ้อนว่ะ
เนี่ย <laughs> อะไรอ่ะน่ารักนะ
น่ารักมาก แตนแตนแตน น้องมาเองเด้อ ระวังร่วงน้ำเด้อลูก ไม่ร่วงว่ะกลับตัวได้
เนี่ยโอ้ทะเลน้ำใสมาก
ดูดิน้ำใสมากเลยอ่ะ
เนี่ยสวย
สนุกนะมิจิ คือเกาะนี้แมวเยอะมากทุกคนจริงๆนะคะ เกาะนี้เนี่ยเขาจะเป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยคือดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเป็นทำอาชีพเกี่ยวกับชาวประมง เหมือนมีใครเรียก
เรียกอยู่
เหมือนมีใครเรียกว่าเนี่ยได้ยินเสียงเลยเมียวเมียวเสร็จแล้วพอเขาทำอาชีพประมงใช่ไหม
เรียก
พวกเบ็ดตกปลาอุปกรณ์ตกปลาอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนเอามาวางเอามาตากไว้ คราวนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาพวกหนูอ่ะก็มากัดจนเสียใช่ไหมมิจิ
ใช่
คราวนี้ชาวประมงนะคะเขาก็เลยไปเอาแมวมาเลี้ยง เพราะว่าแมวเนี่ยจะช่วยกำจัดหนูได้นั่นเอง แต่คราวนี้แมวเนาะสัตว์ธรรมชาติอ่ะเขาก็เหมือนกับผสมพันธุ์แล้วก็แบบมีลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แต่คราวนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เหมือนกับแมวในเกาะนี้เนี่ยเยอะมากเกินไป จนทำให้แมวบางตัวคือพอมันออกลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ แมวบางตัวก็ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้หรือว่าป่วยนั่นเองเขาก็เลยจะมีการควบคุมแมว โดยการที่ทำหมันแมวนั่นเองนะคะ ถ้าตัวไหนที่ถูกทำหมันแล้วเขาก็จะตัดเป็นตรงหูตรงเนี้ยเหมือนทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ คราวนี้ตรงหูแมวเนี่ยเขาก็เลย จะเรียกว่านั้น
ซากุระเนโกะ
ซากุระเนโกะหรือว่า แมวซากุระนั่นเองนะคะ ดูจากหูก็จะรู้เราก็เลยแบบอ๋อตัวนี้แมวซากุระนะนั่นเองเพื่อเป็นการควบคุมแต่อีกหน่อยแมวอาจจะชนะคนว่ะดูทรงแล้ว <laughs> เพราะแมวแบบน่ารักมาก มีแมวเยอะ แล้วก็เลยกลายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาในเกาะนี้เยอะนั่นเองนะคะ คนดูมีเหมือนสวนดอกไม้หน้าบ้านด้วยบรรยากาศดีมากอ่ะน่ารักอ่ะ
แล้วก็น้องแมวออกมาน้องหมูน้องแมว
มาละแมวมาละ
แมว
แมวมาละ
แมวมาแล้ว
แมวมาละ
ฮะ
เต็มเมือง แมวเต็มเกาะ โอ้ช่วยจับฉันหน่อยจ้าช่วยจับฉันหน่อย
ね
อุ้ยตัวนี้ผอมมากเลยอ่ะไม่เจ๊เออเหมือนจะน้องจะแก่แล้วนะ
は
อืม แต่เขาก็เลี้ยงไว้นะเพราะว่าเนี่ย น่าจะแก่แล้วเนาะ
น่าจะแก่
เนาะ อุ้ยมิจิดูในทะเลแบบมีแมงกะพรุนด้วยเห็นปะ ไอ้คุราเกะ
クラゲだね。
เฮ้อทุกคนดูในทะเลมีแมงกะพรุนด้วยน้ำใสมาก คือในน้ำแบบไม่ใช่ขยะนะจะเป็นแบบเหมือนสาหร่ายเนาะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออน้ำแบบเป็นสีฟ้าเลยนะคะ มิจิไปไหนเนี่ย มิจิ เอา เล่นกับแมวอีกแล้ว
ใช่ ถ้าแมวแถวนี้ นั่งรอแล้วก็มองก็
เดินมาหา
มาหา
เออ
น่ารัก
ไปไหนดีวะมิจิ
หาเครื่องดื่มดีกว่า
หาเครื่องดื่มนะทุกคนดูอากาศ โอ้โหวันนี้แบบอากาศดีมาก
อยากกินเก็บไว้
อะไรเนี่ย ร้านเก๊กฮวย
ใช่
มีด้วยเหรอในเกาะเนี้ย
มี อันนี้เป็นโชจู
โชจูนี่ขวดนี้1,500 เยนเหรอ
ใช่
เนี่ย
อืม
900 ml เลยนะทุกคน 1,500 เยน
แล้วก็ทำที่นี่ ทำที่นี่
ทำที่นี่
อืม
โอ้ไปดูข้างในดิข้างในเป็นยังไงพี่จิครับเปิดเข้าไปเลย
เข้าไป ได้เลย ありがとうございます。
โอ้โห เอาชน
はいよ、ちょんげよ。美味しい。
แก้ว อากาศมันร้อนนะทุกคนนะเราก็ไม่ได้ตั้งใจดื่มนะคะพอดีแบบเดินเดินมาแล้วก็บังเอิญเจอพอดี
ใช่อันนี้เป็นสไตล์คากุอุจิ ร้านนี้เป็นไข่เหล้า
อ๋อเป็นร้านแบบ ขายพวกสาเกขายเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์
ใช่ ใช่แล้วก็
เป็นสไตล์โบราณเลยเนี่ย
จะซื้อโบราณนะครับซื้อแล้วก็
โบราณไม่โบราณนะแกดู
ดื่มได้
บรรยากาศก่อนแกดูบรรยากาศ แต่งงมากว่า คือเรามาเที่ยวเกาะแมวอะแต่อยู่ดีๆก็คือแบบมานั่งดื่มเก๊กฮวยในเหมือนบ้านใครอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ย ที่ร้านนี้เขาจะมีพวกโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะกิ๊กมองว่าคนในท้องถิ่นอะตอนเย็นๆอะไรเงี้ยเขาก็อาจที่จะมานั่งดื่มที่นี่กันนะ
そうมาดูดิมาดูที่นี่
เออ แล้วมีเก๊กฮวยสดด้วยจ้ะ
สุดยอด แล้วก็มีขนมนิดหน่อย
ขนมมีนิดหน่อยนะจริงๆอะ เมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าเราจะดื่มในร้านก็ได้หรือว่าจะเอาออกไปดื่มข้างนอกก็ได้ ดีเนาะ
มันดีนะ
แต่ตอนนี้แบบ เราอยากได้ feel ไงแกดูดิ ดีมากเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้โย
โอ้ย
จงเดียวคันที่สาม วันนี้ตั้งใจว่าไม่ดู
เพราะเมื่อคืนอ่ะดื่มเยอะมากแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนจะแห้งแต่พอเมื่อกี้กิ๊กดื่มปุ๊บกิ๊กรู้สึกสดชื่นขึ้นเลยอะ แต่ชอบนี้มาก ทุกคนเห็นป่ะแบบเป็นแบบบางๆแบบเนี้ยอันนี้คือบันไดขึ้นมาชั้นสอง เก๋มากเนาะ
ねสุดยอดนะ
ไม่เคยเห็นนะ
คลาสสิก
จะเกาะแมวเกาะน้องหมาเกาะขนมเกาะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเก๊กฮวย ฉันก็กิน
น่ารักจัง โอ้
<laughs> มิจิดูนี่
<laughs>
น่ารักกว่า นั่งอยู่เฉยๆอะทุกคนน้องมาเฉยเลยว่ะ น่ารักเนาะ คือแมวของเกาะนี้นะคะคือแบบไม่กลัวคนเลยอะเอาจริงๆน่ารักมาก
ねน่ารักมาก
ดู นี่คือนั่งแล้วก็คือกระโดดขึ้นเก้าอี้มาแล้วก็มาหาเองเลยนะแล้วตอนนี้ก็คือแบบไปไหนไม่ได้ละก็ต้องมานั่งเฝ้าแมวก่อนไม่ใช่นั่งเฝ้าแมวเดี๋ยวโดนแมวเฝ้าไว้นี่ไงทุกคนที่เมื่อกี้กิ๊กบอกว่าเขาจะมีการแบบอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นปะหูก็จะเป็นเหมือนกลีบดอกซากุระอย่างเงี้ยนะคะอย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำหมันไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเนาะคนบนเกาะเนี่ยเขาก็จะดูแลมีการให้อาหารนะคะคราวนี้เนี่ยกฎของการที่จะมาเที่ยวเกาะนี้ก็คือห้ามให้อาหารแมวเป็นเพราะว่าคนในเกาะเนี่ยเขาก็จะดูแลแมวคือประชากรเขามี200คนเนาะ200กว่าคนแมวก็มี200กว่าตัวก็คือพอๆกันอะคือเขาก็คีปไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องกลัวน้องจะหิวหรือเปล่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าแมวทุกตัวที่อยู่บนเกาะนี้ก็คือ
ね
คนบนเกาะนี้เขาก็เลี้ยงนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเนี่ยน้องก็แบบอยู่อิสระแบบชิลๆนะ ชิลกว่าเราอีกเอาจริงๆ
ชิลมาก ชิลมาก
คือจริงๆอ่ะไม่ต้องสงสารน้องมีความสุขกว่าเราเยอะ อากาศก็ดีอยู่บนเกาะอาหารก็มีคนดูแลแก วิธีการเที่ยวของเกาะนี้จริงๆมันก็มี2วิธี คือ1เราจะเดินเที่ยวก็ได้ แต่เขาเป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆแล้วก็เป็นเกาะเล็กๆกับวิธีที่2ใครแบบไม่อยากเดินก็ปั่นจักรยาน แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลอง เดินกันนั่นเอง ง่วงแล้วจ้า ทาสแมวโดนแมวเข้า โอ้ยนอนกลางถนนเลยอะดูนี่เขารถมาทำไงนะโอ้ยมีโบด้วย ตัวนี้มีโบนะไม่ใช่
อืมน่ารัก
คือวิ ดูมีโบด้วย
ถ่ายรูปจิจังかわいいで
เห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าเกาะนี้นะคะมีแมวมากกว่า200ตัวคือเยอะจริงๆเนี่ยดูดิแนะนำเลยนะคือถ้าเดินแล้วเห็นแมวนะให้นั่งพอนั่งปุ๊บแมวเขาก็จะเข้ามาหาเราเหมือนกับคือใกล้กันนะเนาะเขาก็จะไม่กลัวนั่นเองนะคะแต่หลักๆเลยนะของการที่ทำให้เกาะนี้เนี่ยมีคนเหมือนกับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักเยอะเป็นเพราะว่าสำนักข่าวชื่อดังของอเมริกานั่นก็คือ
ね。
CNN นั่นเองนะคะเมื่อปี 2013 เขาได้ เลือกเกาะนี้เนี่ยเป็น1ใน5ของจุดชมแมวหรือว่าเป็นเกาะแมวของโลกนั่นเองโอ้โหเรียกว่าพอถูกคัดเลือกปุ๊บ คราวนี้หลายๆประเทศก็ได้รู้จักเนาะคนก็แห่มาดูที่นี่นั่นเองไปเดินเที่ยวต่อดีกว่า ไปนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ ทุกคนดูนี่ อันนี้คือเขาเลี้ยงมุกนั่นเองนะคะ
โอ้เยี่ยมมาก
สุดยอดเลยอันนี้เป็นแบบธรรมชาติเลยนะคืออาชีพหลักของคนในเกาะนี้นะคะก็จะมีประมงนี่แหละที่เป็นหลักๆแล้วก็อาชีพที่2ก็คือการ เนี่ยเลี้ยงมุกทำมุกแบบนี้เป็นมุกธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเท่าที่กิ๊กเดินมาในเกาะนะเขาก็ไม่มีจุดไหนแบบว่าขายมุกนะเฮ้ยดูดิอยากเข้าไปดูเลยทุกคนดูนี่ข้างในนี้มันต้องมีมุกอยู่แน่ๆเลยอ่ะสุดยอดเลยเนาะ
今日ね。
โอ้ทุกคนดูนี่ขนาดแบบเป็นเกาะเล็กๆนะคะตรงนี้คือโรงเรียนทุกคนดูนี่แต่วิวดีมากนะเห็นปะ หันไปปุ๊บ วิวทะเลจ้า
โอ้โหดีนะ
อยากมาเรียนที่นี่ปะ
อิจฉา อยากจะนอนที่นี่
<laughs> มีเรียวกังด้วยนะ
ね。
ทำอะไรไม่เจ๊ ทำอะไร
ダイエット。
ไดเอท <laughs> แล้วมาทำอะไรที่เกาะนี้อะกิจกรรมระหว่างทางว่างอยู่
ワンユー。
ดู ยังเดินไปนะฮะทั้งหมด15กิโลไม่ใช่15กิโล15นาที มิจิว่างตอนนี้กำลังหากิจกรรมให้คนไทย ระหว่างเดินเราสามารถที่จะไดเอทได้ไหมเจ๊ โดยการอะไรหายใจเหรอ <laughs> ดูหน้าเคร่งเครียดจริงจัง <laughs> จริงจัง
ชูแมว
แมวเหรอ แบบนี้ยังมีแมวอีกเหรอ <laughs> โอ้นอนกลางถนนเลยอะเป็นแมวแบบรักสันโดษฉันชอบอยู่คนเดียวจะไม่กลัวคนเลย
น
ไปละ
นอนรับอยู่
เฮ้ยแม่รำคาญน้องก็อยากเล่นด้วย
ไม่รำคาญ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
แต่แนะนำ เดินก็สนุกดีนะเพราะว่าตอนนี้แบบอ้วนไม่ไหวใครแบบอยากลดความอ้วนก็คือเวลาที่แบบมาเที่ยวก็คือ แกเดินเลย เดินไปคิดซะว่าวันนี้ตอนที่เรามาเที่ยวหรือไม่ก็คือทำอย่างมิจิเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย
ถึงแล้วทุกคนมาแต่ก็ยังไม่ถึงดีอีก250เมตร3นาที เดินไปในนี้ลุย
มานี่เร็วๆ
สวยเนาะ
ใช่
ใหญ่มากอันนี้
แต่ไม่ใช่ธรรมชาตินะ
เอาไม่ใช่ธรรมชาติเหรอ
ほら。
โอ้จริงๆด้วยอ่ะคือแบบเขาเอาหินมาเรียงไว้เหรอมิจิ
これはね、1500年ぐらい前のお墓。
1,500 ปีที่แล้ว
うん。
คือหลุมฝังศพคือจะต้องแบบเป็นหลุมฝังศพของใครอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ของใครอ่ะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
อันนี้คือเสน่ห์ของช่องกินอยู่ดีนะคะก็จะมีข้อมูลแต่อาจจะไม่ 100% คือมีไว้ให้คนดูเนี่ย ไว้แบบว่าศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเอง <laughs> อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนลานหินเลยทุกคนจริงๆเดินมาไม่ไกลนะประมาณ15นาทีเดินมาเรื่อยๆเป็นแบบ ทางธรรมชาติอะแล้วมิจิบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับหลุมฝังศพแต่ของใครไม่แน่ใจใครรู้เขียนคอมเมนต์มาบอกได้ตั้งแต่ประมาณ
うん。
1,500 ปีที่แล้วใช่ป่ะมิจิ
ใช่
แล้วก็เวลาที่เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าตรงนู้นตรงนู้นจะเป็นเหมือนหินแล้วก็มีช่องด้วยอะสวยมากเลยนะ
ชื่อว่าเมกาเน岩だって。金メガネ。
เห็นไหมอ๋อหินแว่นเหรอ
穴開いてるからかな。うん。
เออสวยเนาะจริงๆบรรยากาศตรงนี้ดีมากทุกคนเก๋อะถ่ายรูปสวยเนี่ยจริงๆต่อให้เป็นสุสานก็ตาม กินอะไรอะ
かき氷。
หลังจากที่เดินไปกลับประมาณ30นาทีก็กลับมาหน้าท่าเรือตรงร้านอาหารเนี่ยตรงนี้ที่เรากินเมื่อกี้นะคะก็จะมี คากิโกริก็คือเป็นน้ำแข็งใสของญี่ปุ่น
あまおうのかき氷とアイスコーヒーを一つ。
แก
何もいらないです。
ที่ทางที่นี่ก็
はーい。
work นะฉันเปิดเป็นแบบโฮมสเตย์ดีไหม
あ、はい。レシートとか領収書ってあります。
เริ่มสนใจแล้วนะเกาะเนี้ยเพราะว่ามันใกล้เมือง
はーい。
Fukuoka มากเดินทางก็สะดวกแล้วก็
あ、はい。
เริ่มสนใจจริงๆนะแต่ตอนนี้มิจิขอกินน้ำแข็งใสก่อนนะ
ありがとうございます。ใช่
มาแล้วจ้า
อันนี้ かき氷conあまおうストロベリー。
มาแล้วจ้า สตรอเบอรี่อาเมาเหรอ
うん、con มันนี้อืม
เหรอ อ๋อ
อร่อยอร่อย
อุ๊ยอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
เอาจริงๆทุกคน เกาะนี้ไม่ได้ของกินอร่อยนะตั้งแต่ตอนมานี่คือแบบอร่อยมากเลยนะ
อืม
แล้วอันเนี้ยโคตรอร่อยรสชาติแบบทีแรกคิดว่าแบบน้ำแข็งใสรสชาติไม่เท่าไหร่คือแบบไม่เลยเหมือนเอาสตรอเบอรี่แบบมาทำเป็นน้ำแข็งใสเลยอะ
ねね、ストロベリーチンチン。
ฝนๆแบบนี้เลย อร่อยมากคือจริงๆกิจกรรมที่นี่นะคะแล้วก็จะเป็น feel แบบมาเที่ยวในเกาะเนาะเพราะว่าที่นี่แบบเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็เป็นเกาะแมวนั่นเองนะบอกอีกครั้งหนึ่งเกาะนี้ไม่ชื่อว่า
愛の島。
ไอโนชิมะเดินทางมาได้ง่ายๆเลยนะเพียงแต่แบบอาจจะแบบต่อรถไฟมาต่อรถบัสต่อเรือแต่จริงๆก็อย่างละนิดอย่างละนิดอะ
นี่ ไม่ยากไม่ยากนะครับ
อย่างละ5 นาที10นาที20นาทีประมาณแค่นี้แหละ
นี่
ก็ใครมีแผนมาเที่ยว Fukuoka ก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิกินเสร็จแล้วก็นี่เรือลำใหญ่ กลับไปนั่นเองนะคะ
ยอม
แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะมาพักก็เขามีที่พักด้วย แต่ถ้าใครแบบไม่อยากพักเหมือนอย่างเรานอน Fukuoka ไปกลับวันเดียวก็เที่ยวได้นั่นเองนะจ๊ะ
หนึ่ง